สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็เช้าวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเช้าวันเริ่มต้นทำงานของพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ หรือใครนะทำงานทุกวันนะก็วันนี้เรากลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆท่านไหนปิดพระไว้นะคะ วันนี้นะเรารับเลขพัสดุไปรษณีย์ได้เลยนะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็แจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าวันนี้จะส่งแน่นอนนะคะไปรษณีย์เปิดทำการแล้วนะคะ วันนี้พระนะคะ ราคาเบาๆบางๆทุกองค์นะคะ พี่นะบางรายการหนูจะแจ้งราคาไปนะคะ เดี๋ยวจัดโปรไปนะ แล้วก็เรามาดูช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทีเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ 095-467-8770 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พระนะเราไล่เรียงไปทีละรายการนะ เรามาที่กันที่รายการแรกนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หน้ากากทองคำนะคะ รายการนี้นะ ชมหน้าพระสวยๆนะคะ หลายๆท่านหยุดยาวนะคะ อาจจะรู้สึก <laughs> วันนี้อาจจะไม่อยากตื่นไปทำงานนะ หรือหลายท่านอาจจะอยากรีบกลับไปทำงานที่เรารักกันเถอะนะ รายการแรกนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ อย่างที่น้องบอกหลวงพ่อกันนะคะ นี่ หน้ากากทองคำนะคะ พิมพ์ขอเบ็ดนะ ห่วงในตัวนะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโลนะคะ ขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านข้างนะเราจะเห็นเส้นขอบตัดนะคะอย่างชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะสำหรับรายการนี้มี2องค์นะคะ หนูใช้คำว่าองค์ที่1แล้วกันนะคะพี่นะราคาเบาๆนะ ด้านล่างนะคะก้นต่อโค้ดนะ <coughs> สวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่องค์ที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งนะ มาถัดมานะคะเป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆนะ นี่ความสวยไม่แพ้กันนะคะพิมพ์ชัดเจนนะคะสวยงามนะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้รายการนี้หน้ากากทองคำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างนะคะเราก็จะเห็นเส้นขอบตัดนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ <coughs> นางพญานะคะ พิมพ์เข่าโค้งนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ราคาหลักร้อยนะคะสำหรับรายการ นางพญานะคะ รายการที่หนึ่งนะคะถัดมาเป็นรายการที่สองนะคะราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ สวยนะคะนี่เขาโค้งนะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะ ถัดมานะจ๊ะเป็นขุนแผนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ลึกซึกสวยๆนะคะชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านล่างมีโค้ดด้วยนะคะโค้ด9นะคะเลข9นะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยม B นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะพี่นะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ นี่ รายการนี้พร้อมขึ้นคอนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะจ๊ะเป็นเขี้ยวเสือนะคะเสือหลวงพ่อปานนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะหนุมานนะคะหลวงพ่อสุนนะ เป็นงานะคะสำหรับรายการนี้นะคะหนุมานเป็นงานะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะ สิงห์งาแกะนะคะ เดี๋ยวใครสนใจนะ เดี๋ยวหนูให้ราคาหลักร้อยนะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เรามาดูตัว องค์สิงห์กันนะคะ องค์พระนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ห่วงเชื่อมนะคะสำหรับ โอ้โห หน้าพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พระผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นขอบกระบอกนะคะ หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ โอ้โห พิมพ์ลึกๆสวยๆนะคะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ ซุ้มกอนะคะ มีกระหนกนะคะ สวยงามนะ เลี่ยมกรอบด้านข้างมาให้ด้วยนะคะพี่นะ กันกระแทกนะคะแบบนี้นะ ปิดด้านหลังด้วยนะคะ กันกระแทกมาเป็นอย่างดีนะ แต่พระพิมพ์ลึกมากนะคะพี่นะ หนูให้ดูนะคะนี่ ลึกสวยชัดเจนนะคะ ศอกนะ ลึกนะคะ ซอกศอกนะคะ ซอกแขนศอกนะคะ สวยงาม ถัดมานะคะ เป็นอีกรายการหนึ่งนะคะ แต่รายการนี้นะคะ รายการนี้ไม่เลี่ยมกรอบนะคะพี่ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย วันนี้เดี๋ยวหนูจะจัดโปรพระหลักร้อยหลายองค์นะคะ อันไหนที่หนูแจ้งไปนะคะ หลวงพ่อไปนะคะลงรัก ถักเชือกนะคะ หลักร้อยนะคะหลวงพ่อไปนะจุ่มรักถักเชือกแบบนี้นะคะ <coughs> หนูเอาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ นะ ขุนแผนเคลือบนะคะอย่างที่บอกนะคะกุวัดใหญ่นะคะ ชัยมงคลนะคะ รายการถัดมานะคะพระสมเด็จนะคะวันนี้นะ รายการแรกนะคะ นี่ โอ้โห รายการแรกนะคะเอา480นะคะ วันนี้พระสมเด็จวัดระฆังมี3องค์นะคะพี่นะอันนี้องค์แรกนะคะ หนูเอาราคาแบบจัดโปรเลยนะพี่นะ หยิบขึ้นมาโดย ไม่ได้ดูเลยนะเอาคือตั้งใจว่าจะเอาแค่ราคาเบาๆนะคะ480นะคะ มีองค์ มีทองนะคะพี่นะเต็มองค์นะคะ นะ รายการถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะ สวยนะ ดูผิววรรณะนะคะ400นะคะพี่นะสำหรับ400ราคาโอนนะใครไปทาง450นะคะ องค์ที่2นะคะแจ้งราคาตรงนี้เลยนะคะ นี่มวลสารแน่นๆนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่3นะคะ400เช่นเดียวกันนะคะราคาเงินโอนนะ ใครไปทาง450นะคะพี่นะแจ้งในไลฟ์เลยนะคะเท่ากันทุกคนนะเดี๋ยวจะบางท่านจะแบบว่าอ้าวเก็บผมอีกหรอ50บาทคือต้องแจ้งตรงนี้นะคะนำเรียนนะ ถ้าลูกค้าเก็บไปทางหนูเสียค่าไปทางเพิ่มนะคะพี่ มา ถัดมานะคะ เหรียญระฆังนะคะหลวงพ่อพรหมนะคะ นี่ด้านข้างนะคะเป็นเส้นขอบตัดนะ เนื้อเปียกทองนะคะเอา800นะคะพี่นะรุ่นพิเศษวัดช่องแคนะ เหรียญปี13นะคะ ก็จะเป็นคราบปิ้นอย่างที่เราเห็นนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อกันนะคะเอา800ทุกองค์นะคะ เนื้อเปียกทองนะ จัดโปรให้ลูกค้านะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อ เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะ800นะคะ800ทุกองค์นะ หนูรวบรวมทั้งหมดที่มีนะคะขึ้นทีเดียวนะคะ หลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะ800เช่นเดียวกันนะคะ หลวงปู่ไข่เป็นห่วงในตัวนะคะพี่นะ องค์แรกก็ห่วงในตัวนะหนูพูดผิดนะหนูเมื่อกี้หนูนั่งดูแล้วนะคะ เนี่ยองค์เนี้ยก็เป็นห่วงในตัวนะคะหลวงปู่ไข่นะ ถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะ ใครไวใครได้นะคะอย่างที่หนูบอกนะหนูเอาแค่800นะคะ รายการสุดท้ายนะคะเป็นพระขุนแผนนะคะเลี่ยมกรอบนะคะเป็นทองนะคะ ไมคอนนะกรอบเพชรไม่ใช่เพชรแท้นะคะพี่นะ เป็นเพชรรัสเซียนะคะพวกนี้นะ รายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็น ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะคะ 095-467-8770 นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆ ราคาเบาๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ